พื้นที่ช่องไก่นะที่เชลยศึกนะได้สร้างทางรถไฟสายนี้ นะในการ ยังไงล่ะเหมือนกับเรื่องตลกนะทำให้เกิดเส้นทางทางสายประวัติศาสตร์ก็คือการแปลภาษาจากช่องไก่เป็นชนไก่นะเลยทำให้ เส้นทางเกิดเป็นเส้นทางประวัติศาสตร์นี่ขึ้นมาดูนะนั่นตรงช่องนั้นนะจะเห็นนะ
ครับครับ
ตรงนั้นเราจะเห็น ภูเขานะครับ มาที่ขยับไปทางด้านนี้ มองมาทางด้านนี้
อืม
มองด้านนี้นะฮะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะเห็นนะครับนี่นะแล้วก็แม่น้ำนะแม่น้ำแควนะอันนี้เป็นแม่น้ำแควนะครับแม่น้ำแควน้อย
ครับ ตัวน้อย
นะครับเราตอนกลางไปนะนี่ช่องที่สองเดี๋ยวจะผ่านช่องแรกเลยนะ
นี่เนี่ย
อันนี้เป็นการเนี่ยช่องไก่นะบริเวณช่องไก่ตรงป้ายวอนะตอนนั้นคือช่องไก่เป็นลำธารนะลำห้วยติดกับลำน้ำแควน้อยนะครับเห็นไหมเห็นช่องนั้นนะกำลังผ่านนะ
ฮะ ฮะ ฮะ
ที่ก็เลยศึกษาภูเขานะเพื่อวางทางรถไฟสายประวัติศาสตร์สายนี้นะครับ
อ๋อ
เรากำลังเข้าไปเรากำลังเข้าไปเรากำลังเข้าไป
ไม้เฉลยศึก
ผ่าภูเขาเนี่ยโดยใช้แรงมือแรงกายนะของเฉลยศึกตรงนี้ช่องไก่นี่ช่องไก่นี่ไอ้นี่นะฮะอันนี้ช่องไก่
ป่า ครับ ใช้ อันนี้ช่องไก่ตรงนี้
ตรงนี้เป็นช่องไก่นี่แม่น้ำแม่น้ำแคว
ช่องไก่ แม่น้ำแคว
ครับแล้วก็ตรงนี้นะที่ผ่าภูเขานะคือภูเขาที่เขาปูนหรือว่าช่องไก่นะครับแล้วพี่เดี๋ยวมามองด้านหลังก็เนี่ยผ่านแล้วครับมาพี่มากล้องมาแล้วกล้องมานี่เลย
ครับมาเลย
ครับผ่านแล้ว อะไรครับมาถ่ายเลยครับมาถ่ายเลยมาถ่ายเลย ครับนี่ครับ นะครับ เราเห็นชัดเจนเลยนะเนี่ยที่ ประตูแห่งนรกนะคือ ช่องไก่ฮะเขาปูนนะครับ
ฮะ
อีกประมาณ10 นาทีนะครับกาญจนบุรีครับโอเคครับ
ครับครับครับ ได้รับข้อมูลดีๆจากพี่
แต่วันนี้มาคุ้มนะฮะเนี่ยจะติดลำน้ำแควน้อยนะลำน้ำแควน้อย
ครับ ฮะ นะครับ อันนี้
เราโยงเป็นขบวนนะท้ายขบวนเป็นภาพที่สวยงามนะ
ครับ ขอได้รับความขอบคุณจากรายการบ่านวยกั๊กขอกดไลค์กดแชร์กดกระ
ไป
ครับ เขาปูน โอกาสหน้าฟ้าใหม่ผมจะได้มากราบคารวะ เส้นทางสายนี้อีกครั้งหนึ่งขอทุกท่านจงมีอายุมั่นขวัญยืน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้แก่ทางรายการบ่านวยกั๊กด้วยครับผมขอบคุณครับขอบคุณ